เดี๋ยวให้เขาลงก่อนไหม
ถ่ายแล้วนะครับ
นั่นนันน่ะของนั่นนันน่ะ
นั่นยังบินอยู่บินไปเถอะบินไปก่อน
เอาบินไปก่อนแล้วเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวเขาขอ first flight
ได้ครับ
ไม่เป็นไรบินมาก่อน บินให้ไอรอนหลุดไปข้างก่อนแล้วค่อย
ไฟดีวันเนี้ย
ลง
พี่อย่าพูดดิผมมันติดกาวเนี่ยไม่รู้จะเป็นไงเลย
ไฟมันดี
โอ้ลงแบบค่อยๆลองต้องลากยาวยกช้านะผมเนี่ยค่อยๆมันลอย เดี๋ยวลองขึ้นตรงนี้
พี่ยศ
ยกมือขวา ว่ามันมี
จับตั้งแต่ตอนนี้ถ่ายอยู่นะพี่นะ
ไม่ใสลง
ถ่ายอยู่ตอนนี้ถ่ายวิดีโออยู่ครับพี่ผมจะไปยืน
เลยไปไม่ได้ก็เราลงไปนู่นนะพี่
ขึ้นแล้วมันไม่ได้ก็ไถหัวลงไปนู่นเลยไง
ผมจะได้มีรูปเขาบ้าง
อ๋อใช่พี่
ขึ้นไปขึ้นตั้งแต่ตรงนู้นก็ได้
เอาเลยดีมั้งครับพร้อมครับตอนนี้พร้อมหัวลง
รอนั่นนันได้
พี่นันก็มันอยู่
รอนั่นนัน
พี่นันขอ first flight ลงก่อน
บินไป
ลงเลยลงเลยก่อน
คันเหลืองยังบินอยู่เลย
รถมันแคบ ระวังรถบรรทุกเลย
ต้องรอดูจังหวะ
กลับแล้วล่ะ เดี๋ยวเราให้นั่น
พี่เสียบยังนะครับ แม่งกำลังจะ โรเตท มาพอดีโผล่ว่า
เราต้องเช็ค
โอ้โห ลงอย่างเนียน
โอ้เดี๋ยวนี้ลงนุ่มนะ
ปิดนี่ก่อนเลยพี่
โอเคนะครับ ขอ first ก่อนนะครับ ขอ first ครับ
มีรถอยู่คันไว้
ครับ มันออกก่อนคันโน้นยังไม่ออกเลย
รถเหลืองมันออกแล้ว ไม่เป็นไร
ไม่ถึงอยู่แล้วไม่ถึงอยู่แล้ว ผมว่าไม่ถึงอ่ะต้องวิ่งขึ้นตรงนี้เลย
เดี๋ยวเราต้องขึ้นนี่ก็ได้ เตรียมถ่ายลง YouTube สวยๆ
โอเคครับ
ให้อาจารย์ชนะน้ำลายหก
ถ่ายอยู่นะครับ
มายกตัวนี้เลยเดี๋ยวข้างหน้าคอยถ่ายตอนยกตัวไปเลยครับ
โอเคครับ First B26 ครับ
ไปหน้าหน่อยนะ เอาเลยครับ เคลียร์ครับ รันเวย์เคลียร์
รันเวย์เคลียร์
โอ้ย ลอยง่ายเลย
โอ้โหลอยง่ายจริงๆ
เก็บล้อก่อนครับแล้วค่อยชิม
รอแล้ว
พี่มัน up มากไปเลยพี่
เดี๋ยวกลับมาก่อน
หัวเบา บอกพี่ทีมดาวหน่อยทีมดาวหน่อย
มาก่อนนะ
ได้ไม่เบาหัวไม่เบา ไม่เบาครับ
ขึ้นนิ่งเลยขึ้นนิ่งเลย มันไปหน่อยป่ะหรือว่าไง เร็ววะเนี่ยเร็วไปป่ะ เร็วนะ
ผมไม่กินดาวนิดนะ
เร็ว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 
ผ่อนคันเร่ง
เร็วเร็ว
มันเร็วเกิน ไอรอนเดี๋ยวผมยกไอรอนให้สักหน่อย
เร็วไปนะพด เร็วมาก วัดดาวเห็นเลยให้มึงว่าปุ๊บว่าเลย ถ้ามาใกล้หน่อยลองโต้ไกลไปเปล่า
ไม่ละลอง ไม่ผ่อนเหลือ50
รับดาวไวไปนะ
มันเบาไป
เยอะไปอ่ะ
ไม่เบา
ไอรอนซ้ายดับเบิล
หัวไม่เบา เบา
ดาวมากประมาณครับ
ลง ไม่ต้องไปตื่นเต้นไม่ต้องไปเครียดผ่อนคันเร่งนะ
อัพแบบพี่อัพ
ยังกระดึ๊บกระดึ๊บเรื่อง up down อยู่
ครับ ขึ้นเลย เนี่ยมันก็นิ่งอ่ะผ่อนคันเร่ง
แต่พี่ผมกำลังปรับกลาง
ไม่ต้องกลัวโค่นนะ เดี๋ยวผมขึ้นดูซ้าย
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
โลไม้ถ่ายชัดหน่อยนะครับ
ลม ก็นิ่งเนี่ย ดาวมากไปไหม ต้องอยู่ที่ความเร็วที่ลองต้องบิน
เร็วเร็วเนี่ย เร็วอยู่
ซ้ายอีกไหม พี่จ๋า ลองผ่อนคันเร่งผ่อนคันเร่งเนี่ย นี่เร็วนะเนี่ย
เดี๋ยวลอง
โรงพยาบาลไม่รับต้อง
ลองบินตรงแล้วผ่อนคันเร่ง
ทำไมช่วงขึ้นลงมันวบจังไงลองต้อง
มันกระเด้าอยู่พี่
มันกระเด้าอยู่
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ไม่รู้อาการ
เพราะว่าไอ้เรเตอร์มันไวไปปะ
ครับเดี๋ยวระวัง
ค่อยๆมาก็ได้
เพราะว่าลองต้องไม่ได้ตั้ง exponential ใช่ไหม
ระวังระวัง เข้าตา ก็นิ่งนะ วิ่งตรงนี่นิ่งมากวิ่งตรงนี่นิ่งมากแต่ว่าตอน up down มันยังวุบวับวุบวับ
ก็นิ่งแล้ว up ไปไหมหรือลองต้องตรง up เอง
เดี๋ยว low pass ไหมพี่สอนไต่
โลพาเลยนะ
โลพัด
เลยนะ
ไกลไปไกลไป
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเลี้ยวมัน
elevator ไว
รู้สึกเรเตอร์ไวเรเตอร์ไวไป
ไว
เพราะยังไม่ได้ตั้งไอ้นั่นไงตั้ง exponential ไง
ตอนลงต้องระวังเดี๋ยวเรเตอร์สบาย
ใช่แต่ตอนนี้ Low pass ต่ำๆเลยครับ
สวย
low pass ต่ำๆเลย
มาแล้วพี่สอน low pass มาแล้วกำลังขอตีวงก่อน เข้า
Low pass จากขวามาซ้ายดีกว่า ให้ต่ำเลย ครับเดี๋ยวตีวงก่อน
แล้วเข้าวงเข้ามาแล้ว เร็วเนี่ยเร็วเนี่ย
พี่สอนลบหน่อยแล้วพี่สอน
นี่บินเท่าไหร่70ใช่ไหม บิน70
Low pass ขวามาซ้ายเลยต่ำ
นี่แบบ10ตัว
ได้
ดีเซล2ก็
เดียว
มาแล้วมาแล้วสวย สวย
ดีครับสวยมโห
สวยตรงยาว
สวยมากสวยมาก up up ไว้
โอ้
elevator ไว elevator ไว
elevator ไวมาก
ขอลงขอลง
ไวไป
ขอลงนะครับกลาง
กลางคอกลางคอครับ
กลางแฟบครับ
เลี้ยงมาเลย
elevator ไว
elevator ไวต้องรับดีๆ
ต้องตั้ง มุมนิดเดียว เพราะอย่าง
elevator มันไวนะไวมาก
ที่ผมบอกไงว่า
เอ็กซ์โป
เครื่องบินหางมันยาวเนี่ยนิดเดียวมันจะมีอาการเลย ลงยาวๆเลยครับไกลๆเลย
เร็วเร็ว
ดีครับลัดลัดลงไหม ดีครับ up มือเบาเบาเบา rudder ขวานิดนึง ไปใหม่ไปใหม่ครับไปใหม่
ไปต่อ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 เลย
ไหวไหมถ้าไม่ไหวผมลงให้
ได้อยู่
อย่าชันไปครับมุมชันไปชันไปลองต้องชันไปเดี๋ยว stall
เดี๋ยวเมื่อกี้มันลงมาสูงด้วยอะไรมันเร็ว
elevator ไว
แล้วก็ไวไป
ต้องเบาเบาเยอะๆเลย
ต้องค่อยๆขึ้นมาระดับได้แล้ว
มัน up down ไม่ได้
ความเร็วมันมาเร็ว ตัดแล้ว เร็วเร็วเร็ว แต่รับมันรับแบบ
ดีครับ
ได้แล้วสวยแล้วสวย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 
คาไว้คาไว้ ลงเลยครับลงเลย
เลยตัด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 โอเคโอเครอดแล้วสวย
ลงเลย
โอ้
แบบฝีมือจริงๆ
elevator ไวไปครับ
ต้องไปตั้ง elevator หน่อยแต่ว่าบินโอเคแล้ว
แก้ elevator ใหม่
การบินโอ้เมื่อกี้ขนาดตัดอย่างร่อนเลยอะ
elevator มันไวนะ
ลุ้นเลยนี่
elevator ไว
ยากเลย
ไม่เครียด elevator
ไม่มีเครียดเลย
เครียดนะเนี่ย
ดูเดี๋ยวรับ
ไม่พี่ผ่านมาเยอะแล้ว
เฮ้ยมันลงไวมากเลยอะพวก ร้อนเหรอของผมหนักนะลองยก หนัก ยกลงไป